สวัสดีจ้า เซลล์อุ๋ยคูโบต้าบ้านดุงจ้า มื้อนี้เนาะจ้าก็มาพบพ้อกับเซลล์อุ๋ยคูโบต้าบ้านดุงจ้า จ้า มื้อนี้มีคลิปวิดีโอมาให้เบิ่งจ้า เป็นคลิปวิดีโอการส่งมอบรถไถมือสองจ้า รุ่น L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S D T ค่ะ ค่ะ ตัวนี้ก็คือจัดส่งลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ส่งถึงบ้านแล้วเนาะค่ะ ลูกค้าก็เฮ็ดพิธีจ้ะ จัดเตรียมทำพิธีต้อนรับรถมือสอง มือสองแต่ว่าเหมือนรถใหม่เลยค่ะ เข้ามาบ้านจ้ะ ต้อนรับเข้ามาใหม่เนาะจ้ะ ลูกค้าก็เฮ็ดพิธีเสร็จแล้วก็จะมีการทดสอบลองรถจ้ะ สอนวิธีการขับรถจ้ะ พร้อมแนะนำวิธีการใช้รถต่างๆเนาะค่ะ จ้ะ รถรุ่นนี้ก็ปรับสภาพแล้วเรียบร้อยเป็นรุ่นห้าสิบแรงจ้ะ ส่งถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าก็มักค่ะ ก็ ก็มักแล้วก็สมกับลูกค้ารออยู่นะคะ เป็นรุ่นห้าสิบแรงจ้ะ ดาวน์ได้ค่ะ ตัวนี้ลูกค้าก็ดาวน์อยู่ประมาณ อ่า สี่ห้าหมื่นค่ะคันนี้จ้ะ เพิ่นก็เลือกผ่อนนานหกปีจ้ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถไถมือสองจ้ะ ก็มีให้เลือกมากมายเด้อจ้ะ อยู่คูโบต้าบ้านดุงจ้ะ สนใจก็สอบถามเซลล์อุ๋ยเข้ามาได้จ้า เบอร์ ศูนย์เก้าแปดหนึ่งศูนย์สามเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์จ้า